เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะแค่นี้ก็
ง่ายมาก
พร้อมเสิร์ฟได้เลยโอเครบกวนยกมาเสิร์ฟลูกค้านิดนึงค่ะคุณลูกค้าคะนั่งเลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะได้สัมภาษณ์นะคะ
ตอนนี้เรากำลัง รอ
นะ
เมนูผัดไทยสูตรใหม่
วันนี้เรา ได้
กุ้งอบ
ท่านนายกเม่น นะคะ มาเป็นนักชิมให้เรา
ผัดไทย กุ้ง
ผัดไทย
อบวุ้นเส้น
กุ้งอบวุ้นเส้นใช่ค่ะ
อบ
โอ
จริงไหม้
กลิ่นหอมมาก
จริงๆวุ้นเส้น กุ้งอบเส้นผัดไทย
ใช้ ใช่ค่ะ
พ่อแดง
เป็นสูตรใหม่นะคะ ทีนี้
ผัดไทยกุ้งอบพ่อแดง
แล้วเราจะลองดูเส้นกันว่าเส้นเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวมาดูกัน
ผัดไทยกุ้งอบ
ตอนนี้กลิ่นนะครับกลิ่นนี้แบบมันหอมแบบเย้ายวนใจมาก
กลิ่นมันเป็นกลิ่นกุ้งอบวุ้นเส้นเลยใช่ไหมคะ
กลิ่นเป็นกลิ่นกุ้งอบวุ้นเส้นเลย
เพราะว่าเราใช้
นะครับทั้งที่เราใช้ผัดไทยมาทำ
ผัดไทยใช้น้ำซอสผัดไทยแล้วก็ใช้เครื่องที่เราจะมาทำกุ้งอบวุ้นเส้น
โอ้โห กุ้งอบเส้นผัดไทยพ่อแดง ผัดไทยทำอะไรก็อร่อยวันนี้มาทำเป็น อบวุ้นอบกุ้งอบ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
อ่า
คือตัวเส้นเนี่ยครับเส้นเนี่ยมันจะเหนียว เหนียวนุ่มอร่อยแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือเนี่ยผมคีบมามีขิงด้วย นะครับแต่กลิ่นมันกลายเป็นว่ารสชาติมันเหมือนกับที่เรากินแบบ กุ้งอบวุ้นเส้นอ่ะเหมือนกับกุ้งอบวุ้นเส้นคือเป็นวุ้นเส้นแต่อันนี้มันเปลี่ยนกลายเป็นผัดไทยก็นี่แหละครับที่บอกว่าผัดไทยพ่อแดงใครทำก็อร่อย
สุดยอด
แล้วไปปรุงกับเครื่องปรุงอะไรก็ยิ่ง
โอ้โหสุดยอดค่ะ
นี่อะไร
นี่ดมกลิ่นก่อนนะกลิ่นก็คือ
ค่ะ อ่าฮะ
เหมือนเรากินกุ้งอบวุ้นเส้นแหละแต่จริงมันเป็นเส้นผัดไทย นะครับกลิ่นหอมมาก หอมมากหอมมากหอมมาก อื้อหือ ผมเป็นคนชอบกินทั้งผัดไทยทั้งกุ้งอบวุ้นเส้นนะ
โอ้โห
แต่พอมา mix รวมกันนี่ผมว่ารสชาติมันอร่อยมากมันเข้มข้น
เรื่องอร่อยครับ
ค่ะ
อร่อยจริงอร่อยจริง
อร่อยมัน
อย่างนี้
เนี่ยแหละค่ะที่แจงบอกว่าเป็นเมนูที่ เมนูใหม่ที่แบบ
อืม
ใช่ไหมคะพี่เม่น
ไม่เคยคิดเลยใช่ไหม
ไม่เคยคิดอ่ะพอเขา create มา
มันไม่ได้ขัดกันเลยนะมันอร่อยมากนะ
เจ้าของขัดดี
แดงมาเป็นไงโดด
ฮะ
พ่อแดงมา
พ่อแดงมางงเลยพ่อแดงอ่ะ
ง งงงจริงพี่พ่อแดงมาเองงงว่า
สามชั้นกับกุ้ง
เนื้อเส้นเส้นเส้น
ดูสีเหมือนจะจืดๆนะดูสีเหมือนจะไม่มีอะไรนะ
ค่ะ
แต่พอกินเข้าไปนี่รสชาติมันครบหมดทุกอย่างเลยอืม
เป็นกุ้งอบวุ้นเส้นผัดไทยเพื่อสุขภาพ
เส้นพ่อแดง
ไม่มีวุ้นเส้น
เส้นพ่อแดง
กุ้งอบเส้นหม้อแดง
เพราะน้ำมันเมื่อกี้ใส่ตอนหมักอยู่กับเส้นแล้วก็น้ำมันไปตอนที่ทอดเจียวกระเทียม
ลองตัวนี้อีกสักจานไหมคะลองพะแนงอีกสักจานไหมคะผัดไทยพะแนง
นี่ก็มีผัดไทยพะแนงด้วย
มีผัดไทยพะแนงค่ะ
โชว์มาเลยโชว์มาเลย
อืมโตมาโตมา
ผัดไทยพะแนง เดี๋ยวเราจะได้ดูกันว่า
นี่ใช้ผัดไทยห่อเดียวเองใช่ไหมครับเนี่ย
ผัดไทยห่อเดียวค่ะ
โอ้โหนี่ทานได้สี่คน
สองคนได้
ใช่
สบายๆเลยเนี่ย
ใช่ค่ะผัดไทยหนึ่งห่อเนี่ยค่ะได้จานนี้
ลองนึกว่าไปกิน
นี่ครับ
ร้านอาหารใหญ่ๆ จานนี้เท่าไหร่
นี่แค่ผัดไทยนี่ห่อนี้ห่อเดียวนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ทำได้ขนาดนี้เนี่ยผมมองว่า จานนี้ถ้าให้ราคานี่ต้อง200กว่านะครับเนี่ย เนี่ย 200กว่าขายได้เลยนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สุดยอดสุดยอดอร่อยมาก
อืม
ค่ะ
นี่อร่อยจริงอร่อยจริง
ค่ะ
ทานสบายๆเลย
อย่าให้กลิ่นเข้าไปในกล้อง
ไม่จริงๆแล้ว
<laughs> แล้วเดี๋ยวแล้ว
คือกลิ่นมันกลิ่นวุ้นเส้นเลยอะกลิ่นอบกลิ่นกุ้งอบ
ถึงผมจะบรรยายไปขนาดไหนนะผมกล้าตอบเลยครับว่าผู้ชมหรือว่าผู้ที่ฟังอยู่ทางบ้านเนี่ย คุณก็ไม่ได้เขาเรียกว่ามันไม่ได้รับรู้ถึงอรรถรส
ต้องมาลองเอง
มันต้องมาลองเอง
ใช่ค่ะ
แล้ว
ซอยนวลจันทร์22สุดยอด
ค่ะ
แล้วไม่ต้องปรุงด้วยนะ
ไม่ต้องปรุงเลย
ไม่ต้องปรุงเลย
ใช่
อืม
กุ้งเขาดูกุ้งเขา
อือหือ
เห็นว่า
อืม
เฉพาะแค่กุ้งก็คุ้มแล้วอะ
ค่ะ